เปิดใจหญิงแกร่ง มาดามอ้อ ฟันเฟืองสุดสำคัญไม่โต้ตอบแม้โดนโจมตีสารพัด เปิดใจหญิงแกร่ง มาดามอ้อ ฟันเฟืองสุดสำคัญไม่โต้ตอบแม้โดนโจมตีสารพัด โดนโรคเลื่อนจนท้อหลังจากที่สโมสรโปลิศเทโรถูกกลุ่มทุนกัมพูชาเลื่อนนัดการจ่ายเงินค่านักเตะ ซึ่งได้พลัดไปแล้ว หกถึงเจ็ด ครั้งและทุกนาทีนี้สโมสรโปลิศเทโร เอฟซี ก็ยังพยายามรออย่างอดทนและมีความหวังมากที่สุดว่ากลุ่มทุนของเจ้าชายกัมพูชา จะกลับมาเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกัน อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง ขีด เบื้องหลังหลายคนไม่รู้ มาดามอ้อ เผยคำพูดเจ้าชายกัมพูชาวันอดีตโค้ชลาออก มาดามอ้อจ่อฟ้องกลุ่มทุนเจ้าชายกัมพูชาหลังเลื่อนจ่ายค่าตัวแข้งโปลิศเทโร พร้อมกันนี้ มาดามอ้อยังได้เปิดใจแบบเจาะลึกกับไทยนิวส์ที่ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อน เรื่องบทบาทของเธอในสโมสรโปลิศเทโร เอฟซี ว่าใจเธออยากจะสู้ให้น้องๆได้รับผลประโยชน์และค่าตอบให้คุ้มค่าอย่างถึงที่สุดก่อน แล้วค่อยว่ากันเพราะตอนนี้ หลายสิ่งที่เข้าโจมตีเธอนั้นมันหนักหนามากจริงๆและเธอเองก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มาดามอ้อ หญิงแกร่งฟันเฟืองสุดสำคัญในสโมสรโปลิศเทโร เอฟซี ยังเปิดใจแบบไม่มีกักอีกว่า เธอใช้เงินส่วนตัวเพื่อสโมสรไปแล้วกว่าเจ็ดหลักพร้อมกันนี้ช่วงที่กำลังเผชิญปัญหานะ ตอนนี้เธอเองก็มีท้อบ้างแต่ก็พยายามคิดว่า เพราะคนที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับเธอก็จะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่แท้จริง ซึ่งถ้าคนที่ทำการกับเธอจริงๆจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ใครจะโจมตีอ้อก็โจมตีแต่อ้อจะไม่โต้ตอบ เพราะโฟกัสของอ้อคืออ้อต้องได้เงินก้อนนั้นตามที่ตกลงกันไว้ซึ่งอ้อเองก็ตามทุกวัน หลักฐานเราก็มีครบทั้งนี้อ้อก็ยังโดนคำพูดดูถูกและเหยียดหยามต่างๆที่เกิดมาก็ยังไม่เคยได้ยิน ก็ไม่เป็นไรสิ่งนี้อ้อต้องอดทน เพราะอ้ออยากได้เงิน คนรอบข้างและแฟนบอลจริงๆ เขาก็เข้าใจและเป็นห่วงอ้อฉะนั้นอ้อต้องสู้ให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดกับน้องๆก่อน เครดิตภาพนาราโปนลอเชนินและโพลิสเตโร เอฟซี คลิปจากนาราโปนลอเชนินและโพลิสเตโร เอฟซี